สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น ทุกๆคน วันนี้ยายนงพามาเบิ่ง มีดบังตอ นี่ค่ะ มีดบังตอที่ใส่ในครัวเรือนเฮา นี่ค่ะมีดบังตอไว้ใส่ในครัวเฮ็ดกับข้าว ฝานผักฝานหมี่ฝานแกง ฝาดฝานทุกอย่างน่ะเนาะในครัวเฮาใส่ได้ทุกอย่างสับหมูสับงัว ได้หมดนี่ค่ะมีดบังตอเฮ็ดจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ มีดบังตอทำจากเหล็กแหนบ มีด แล้วก็สามคูณแปดนิ้ว สามคูณแปดนิ้วราคาสามร้อยบาทค่ะ นี่มีดบังตอขัดขาวเต็มใบนี่ค่ะ สามคูณแปดนิ้วราคาสามร้อยบาทนี่ มีดบังตอนี่ค่ะ ลูกค้าเป็นโทรมาสั่งเนาะ ว่าเฮ็ดมีดบังตอใส่ในครัวให้แน่ ขัดขาวเต็มใบยายนงจัดให้เลยเด้อจ้าลูกค้านี่ยายนงจัดให้แล้วนี่ค่ะ มีดบังตอ ทำจากเหล็กแหนบ ขัดขาวเต็มใบ จัดให้แล้วจ้ะ มาเบิ่งอันที่สองอยู่ใต้มีดบังตอค่ะมีดรุ่นจิ๋วนี่ค่ะ มีดรุ่นจิ๋ว นี่ค่ะมีดจิ๋วนี่หนึ่งคูณนี่ หนึ่งคูณสี่นิ้ว หนึ่งคูณสี่นิ้วราคาสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเพราะว่ามีด้ามจ้ะ ใส่ด้ามให้พร้อม มีดจิ๋ว หนึ่งคูณสี่นิ้วราคาสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมด้ามไม้ประดู่นี่ค่ะพร้อมกับด้ามไม้ประดู่เนาะนี่ยายนงใส่ด้ามให้พร้อมนี่มีดจิ๋ว นี่ค่ะ ลูกค้ามันโทรมาสั่ง ขัดขาวเต็มใบจัดให้เลยเด้อจ้าเพิ่นบอกว่ามีดจิ๋วใส่ด้ามให้แน่ยายนงยายนงใส่ให้แล้วจัดให้แล้วจ้านี่ จัดให้แล้ว นี่มีดจิ๋วนี่ก็ทำจากเหล็กแหนบ มาเบิ่งเสียมค่ะ เสียมเหล็กแหนบค่ะเสียม สามจุดห้าคูณสิบนิ้ว ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนี่ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเด้อเสียมขุดนี่ค่ะ เสียมนี่ก็ทำจากเหล็กแหนบ นี่นั่นขวามั้ย นี่ อันนี้ค่ะไอ้เบิ้งนี่ นี่เหล็กแหนบค่ะเสียงเหล็กแหนบยายนงบ่ได้จับขึ้นมานี่เอานี่เคาะเลยนี่ เสียงเหล็กแหนบนี่ เสียมทำจากเหล็กแหนบรับประกันคุณภาพทุกชิ้นงาน รับประกันทุกชิ้นงาน เห็นแล้วอยากได้มีดบังตอ หรือมีดรุ่นจิ๋วหรือเสียม ก็โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อจ้าอยากได้ไหนก็โทรมาได้ ค่ะ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะยายนงฝากกดติดตามน้ำแน่ สำหรับมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อนเนาะ มื้ออื่นอย่าลืมติดตามอีกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ พอสำนีก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า